อย่างที่หลายๆคนทราบว่าที่นี่รักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรวมถึงอีกหลายๆโรคนะคะ ก็ใครที่อยากจะร่วมบุญแล้วก็ได้เสื้อผ้าสวยๆนะคะ เป็นผลงานของท่านนะคะ ที่ควรเก็บไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตร่วมทำบุญร่วมบุญกันได้เลยค่ะ
เป็นเหมือนลายฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน ซึ่งท่านก็เป็นอัครศิลปิน ใครๆก็รู้ มันเป็นความภูมิใจแล้วเราก็ได้ช่วยโรงพยาบาลด้วย
ปีใหม่พอดี ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ได้ทั้งกุศลได้บุญแล้วก็ได้ของสวยๆกลับไปนะคะ
ทำบุญกับคนไข้ทำบุญให้ชีวิตเป็นเป็นการทำบุญที่สูงที่สุดเลยครับผม
เรียกว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยสีสันและความอบอุ่นหัวใจ เมื่อศิลปินดาราชื่อดังมากมาย มาร่วมแสดงแฟชั่นโชว์การกุศล ในงาน Heart of Giving in Full Bloom สุขแห่งการให้ สานหัวใจแบ่งปัน ดั่งดอกไม้บาน ณ ห้องประชุมชั้น หก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยงานนี้เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันผลิตภัณฑ์การกุศลชุดใหม่ จากลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ ดอกไม้และผีเสื้อ ในศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งเสด็จไปทรงเปิดตัวคอลเลกชันผลิตภัณฑ์การกุศลชุดใหม่นี้ และทอดพระเนตรการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ โดยมีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี และรองประธานกรรมการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ รวมทั้งผู้บริหารมูลนิธิเฝ้ารับเสด็จด้วย สำหรับบรรยากาศภายในงานสุดตระการตาด้วยไฮไลท์การแสดงฟินาเล่ดั่งดอกไม้บานจากศิลปินดาราพร้อมด้วยนักศึกษาและแพทย์จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำโดยเกรซ กาญจน์เกล้า ฮาน่าทัศนาวลัย หน่อยบุษกร หมอก้องสรวิทย์ ปีเตอร์แพนทัศพล มาริลินเคทการ์เนอร์ ส้มโอยนรตีโคมกลอง มิวสรุตโบทธารา และเจิ้นวีรกฤต ซึ่งออกมาอวดความสวยงามของเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์สวยและทรงคุณค่านี้ เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาค เพื่อมอบเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับตัวเอง และคนที่คุณรักในเทศกาลปีใหม่ โดยรายได้สมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนด้อยโอกาส และสนับสนุนการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
วันนี้ก็มีโอกาสค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตเลย ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้ร่วมโชว์กับคอลเลกชันเสื้อผ้าที่ท่านทรงออกแบบเองค่ะ ด้วยพระ อัจฉริยภาพแล้วก็พระปรีชาสามารถที่หลายๆคนก็จะเห็นว่าสวยงามแล้วก็น่ารักมากค่ะ วันนี้ก็คือคือเหมือนเป็น feel แบบเป็นธีมดอกไม้ค่ะ เพลงที่เราร้องก็ Flowers ก็เป็นเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ เป็นคอลเลกชันของเสื้อผ้าในครั้งนี้ค่ะเขาเรียกว่า beauty of giving in full bloom ก็คือทุกคนจะมาในนามแบบดอกไม้หนึ่งดอกที่แบบว่าผลิบานพร้อมมอบความสุขนั่นเองค่ะรายได้ส่วนหนึ่งนะคะจากคอลเลกชันนี้นะคะจะมอบให้แก่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนทราบว่าที่นี่ก็ เอ่อรักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรวมถึงอีกหลาย ๆ โรคนะคะ ก็ใครที่อยากจะร่วมบุญแล้วก็ได้เสื้อผ้าสวย ๆ นะคะ เป็นผลงานของท่านนะคะ ที่ควรเก็บไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ไปเก็บไว้ก็ร่วมทำบุญร่วมบุญกันได้เลยค่ะ
ก็ยินดีทุกครั้งที่ได้มาร่วมร่วมเดินแบบนะคะ ได้ใส่เสื้อที่แบบทรงออกแบบ ก็รู้สึกว่าก็เป็นเกียรตินะ เป็นเกียรติกับเรา แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาช่วยกัน เพราะว่าอย่างน้อยมันเหมือนกับว่าเราได้ใส่เสื้อสวยๆ ได้ใช้ของสวยๆ แล้วก็ได้บุญด้วย และที่สำคัญเป็นเหมือนลายฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน ซึ่งท่านก็เป็นอัครศิลปิน ซึ่งก็ใครๆก็รู้ มันเป็นความภูมิใจแล้วเราก็ได้ช่วยโรงพยาบาลด้วย ปีนี้เป็นดอกไม้ ก็เนี่ยเสื้อก็ใส่ง่าย พี่ว่าใส่ง่ายขึ้นเนาะ มีเสื้อเชิ้ตแล้วก็มีหลากหลายสี หมวกก็ ก็อันนี้ก็ได้ใส่แบบ เหมือนชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วก็เห็นมีแบบมีร่มนะคะ มีร่ม มีเอ่อต่างๆ มีจานชาม มีหมอน มีแบบหลากหลาย ซึ่งปีใหม่ใกล้จะถึงแล้ว ก็น่าจะเป็นของฝากของขวัญที่ดีชิ้นหนึ่งที่จะให้กับคนให้ก็ ก็ ก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจไปด้วย
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ร่วมยินดีมาก แล้วเมื่อกี้พี่ๆบอกว่าพอเอ่อเห็นนางแบบใส่กันเสื้อขายดี ดีใจสวยทุกชุดเลย นี่ยังคิดว่าอยากจะซื้อกลับบ้านไปหลายชุดไปฝากคุณแม่ด้วยฝากเพื่อนๆด้วยปีใหม่พอดี ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ได้ทั้งกุศลได้บุญแล้วก็ได้ของสวยๆกลับไปนะคะ
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ กุศลเหล่านั้นก็จะทำให้พวกเราแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคมีภัยต้องเข้าโรงพยาบาลกันค่ะ <laughs> จริงๆมีหมดนะคะ แก้วกาแฟก็สวยนะคะ จานร่มกระเป๋าแม้กระทั่งกระเป๋าเดินทางที่เป็นเซ็ตคู่กันใบเล็กใบใหญ่ แล้วก็เสื้อผ้าสวยทุกแบบ แล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ มีเสื้อเชิ้ตมีอะไรเงี้ยใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยก็มาร่วมสร้างกุศลด้วยกันได้บุญและอย่างที่บอกค่ะว่าเราก็จะสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆฮะ
ตื่นเต้นมาก
ครับผม
เพราะวันนี้เรามาที่งาน The Heart of Giving in Full Bloom นะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขแห่งการให้นะดังสโลแกนเลยครับสานหัวใจแบ่งปันดั่งดอกไม้บานนะฮะ
ครับผม นี่
ใช่ครับก็คือจากเสื้อผ้าที่เราใส่หรือว่าอ
อืมครับผม
c เซสซอรีต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพิเศษมากเพราะว่าเป็นภาพลายฝีพระหัตถ์ใน
ครับผม
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนนะครับก็จะมีเสื้อหลายสีด้วย
ครับผม
มีกระเป๋าเดินทางกระเป๋าเล็กๆ มีกระทั่งป้ายห้อยแบบนี้ครับผม
นี่ก็จะเป็นเน็กไท
หมดเลย
โอ้ยอันนี้ก็ใช่เหรอเนี่ยโหน่ารั่กมากน่ารักมาก
ใช
ครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุน
ครับผมเพราะว่าที่สำคัญเลยเนาะที่รายได้ที่ได้มานะฮะจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับหรือว่าอ่าซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับให้ให้กับอ่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยนะซึ่งตรงนี้ก็คือผ่านทางอ่ามูลนิธิ
ครับ ใช่ครับ สี่สิบกว่าวัต
ศรีสว่างควัฒน์นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ ซื้อทางไหนได้บ้างครับพี่โบ๊ท
ครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับทั้งสองอาคารเลย
ครับผม
มีทั้งสอง shop เลย แล้วก็เป็น LINE Shop ครับผม
อืม
มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ครับผมเข้าไปช้อปปิ้งกันเยอะ
ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้สิ้นปีแล้วใกล้ปีใหม่จะซื้อเป็นข่
ใช
จริง
องขวัญให้ตัวเองหรือว่าคนที่เรารักก็ได้ครับผม นอกจากจะได้ของสวยๆงามๆน่ารักแล้วยังได้ทำบุญด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทำบุญกับคนไข้ทำบุญให้ชีวิตเป็นทางเป็นการทำบุญที่สูงที่สุดเลยครับผม
อืม ครับ
ความพิเศษของคอลเลคชันนี้ก็คือลายฝีพระหัตถ์ซึ่งจริง ๆแล้วต้องเรียกว่า
ครับ
เอฟ ซี ของสินค้าของทางมูลนิธิเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อลายเสือ
เออ ครับ
ลายเสือครับ
ปีนี้จะเป็นเสื้อลายผีเสื้อและ
เออ
อ่า
ดอกไม้ ซึ่งก็จะให้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างคือ พอมันเห็นแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าสดชื่น
จริง
อืม
เหมาะกับช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างที่บอกครับผม
อืมจริงครับผม